ถ้าคุณกำลังมองหาจังหวัดที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ที่นี่คือคำตอบ อุทัยธานี เมืองเล็กๆ ริมสะแกกรัง ที่ธรรมชาติยังคงโอบกอดไว้ทุกมุม เริ่มต้นวันด้วยการแวะกราบพระที่วัดท่าซุง วัดดังประจำจังหวัด ที่มีวิหารแก้วร้อยเมตร แวววาวทั้งหลัง สวยจนอดที่อยากมีกล้องไว้ในมือไม่ได้ จากนั้นเราขึ้นไปยังเขาสะแกกรัง จุดชมวิวทั้งเมืองแบบพาโนรามา และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หุบป่าตาล ดินแดนที่คนเรียกว่า จูราสสิกเมืองไทย ภายในถ้ำมีป่าโบราณที่เหมือนหลุดเข้าไปอีกยุคหนึ่ง ก่อนปิดวันด้วยบรรยากาศสดใส สโลว์ไลฟ์เกาะเทโพหรือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ นั่งจิบกาแฟเบาๆ มองสายน้ำสะแกกรัง ไหลผ่านเหนื่อยกันแล้ว ของกินอย่าพลาดโจ๊กเฮียเก๊าก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊โหน่ง กาแฟโบราณ ร้านป้าทองหรือจะไปจบที่ตอกโรงยา ช็อปของดีฝากกลับบ้าน สองวันหนึ่งคืน ไม่ไกลจากกรุงเทพ อุทัยธานี ไม่ใช่แค่เมืองผ่าน แต่เป็นเมืองที่ทำให้เราช้าลง และกลับมาเจอความสุขง่ายๆอีกครั้ง มากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์จังหวัดอุทัยธานี เว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วไปเที่ยวกันใหม่นะครับ